เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ หน้าพระธาตุจอมผา รถเครนที่เราจะ นำมา ยก เหล็กไวแฟงขึ้นมาแล้วนะ ล้อเยอะเหลือเกินนะ ล้อใหญ่เหลือเกิน ก็เป็นรถคันใหญ่น้ำหนัก ราวๆยกได้100 ตันนะ ก็ถือว่า เป็นเครนที่เราจะมายกรู้สึกว่าเขาจะยกยาวยืดไปได้60 เมตรนะ ก็พร้อมที่จะเริ่มตั้งเริ่มทำงานแล้ว ตรงนี้มันมีอุโมงค์ อยู่ข้างล่าง
ก็จะได้ก็จะได้
ตรงนี้มีอุโมงค์อยู่ข้างล่างนะ คนนั้นแหละคนที่มาดูหน้างานจะรู้ นี่ก็คือรถที่ จะมาทำงาน จะมาเตรียมงานวาง อะไรอะไรในวันนี้นะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มีมากันบ้างแล้วนะที่จะมาถวายแรง พรณรงค์ก็ขึ้นมา สมศักดิ์ดอกไม้ก็อยู่นะ บอกผาหนูพวกสังวาน เสือช้างไทยก็ขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ตามภาพเลยนะ ตัวนี้ไม่แข็งแรงนะบางล้อตกลงไปนะ ตัวนี้เหยียบแล้วก็ยุบเลยนะระวัง เดี๋ยวล้อตกลงไป เราเตรียมเรื่องรถกันก่อนให้เห็นว่า100 ตัน25 ตันมาแล้วนะ โยมพรโยมติ๋มก็มาเพื่อจะดูงานด้วย ในวันนี้นะ อันนี้ตามภาพเลยนะ
เป็นอุโมงค์
วันนี้การดำเนินงานของเราก็ เซตเรื่องเครนนี้ให้เรียบร้อยนะถ้าเซตเรื่องเครนเสร็จเราก็จะยก เหล็ก wide flange ในวันนี้เลยหรือว่าเหล็ก beam ในวันนี้เลยนะ กำลังเตรียมการกันอยู่นะ รื้อได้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  แดง รื้อได้ เอาอะไรงัดออกได้ ผู้เบสไปเอาแมสให้พระอาจารย์ที่รถเร็วแมส รถอยู่ตรงนั้นแหละข้างล่างไป ตรงนี้มัน ติดนิดหน่อยจะต้องรื้อไม้ที่ค้ำต้นไม้นี่ออกก่อน วันนี้ต้องได้งานแน่ๆเลยนะ ต้องได้งานแน่ๆเลย อันนี้ตามภาพ งานมหาวิหารพุทธปรินิพพาน งานวางเหล็ก วันนี้อย่างน้อยเราได้วางเหล็ก เอาไว้ก็อุ่นใจกันเยอะเลยนะ อันนี้ตามภาพให้ดูภาพหน้างาน นี่คือหน้างานในวันนี้เริ่มแล้วนะแล้วก็ ถือว่างานสร้างของเรา ตัดง่ายกว่าตัดง่ายกว่า ตัดง่ายกว่าให้เขาตัดง่ายกว่าอาจารย์แดงตัดง่ายกว่า ตัดง่ายกว่ามันยังตัดแล้วยังยันอยู่มันงั้นเดี๋ยวตัวยันจะหายไป เรามาสองคันนะคัน100 ตันคันหนึ่ง25 ตัน รถเครนก็จะเป็นแบบนี้ เราเคยใช้รถเครนที่น้ำหนักที่ยกได้500 ตัน500 กว่าตันเคยใช้มาแล้วนะ ที่มายก พระนอนที่เราสร้างน้ำหนัก900 ตันเราเคยใช้เครน500 ตัน ของคุณชมพู มาแล้วนะ ซึ่ง ลูกศิษย์ลูกหาวัด ก็ได้ช่วยกันทำตอนนั้นจนสำเร็จนะ อันนี้ก็เพียง100 ตันเท่านั้นแต่เราเคยใช้ถึง500 ตันมาแล้วเครนนะ ของคุณชมพูนะ ของลูกชายของแม่มณี อันนี้ก็เราเริ่มที่จะ วางยืดแข้งยืดขาเขาออกนะ ยืดแข้งยืดขาออก เครนก็จะขายาวๆออกมาเงี้ย แล้วก็คงจะมีแผ่นอะไรอะไรรองวาง ก็ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ในการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมบริจาคกันปูนเนี่ยที่เราจะเทคิวละ 2,517 บาท แล้วก็เหล็กบีมตัวนี้นะ ตีไปด้วยประมาณ 100,000 บาทนะ ก็มีผู้ทำบุญมาบ้างแล้วนะ ส่วนอื่นๆเรายังก่อสร้างไปอีกเยอะนะร่วมบุญร่วมกุศลได้ โดยเฉพาะไม้ประตู ทางเข้าประตูทางออก เราต้องการหนา4 นิ้วสูง4 เมตร เป็นไม้มะค่าหรือไม้ประดู่ก็ได้หรือไม้สักก็ได้ หนา4 นิ้วสูง4 เมตรกว้างประมาณเมตร 10 เซน ถ้าใครมีศรัทธาจะมาถวาย ก็ยิ่งดีใหญ่ก็จะได้ไม้เป็นประตูทางเข้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน โอ้โหเตรียมพร้อมจริงๆ จะมาฟันรถเครนเหรอ อันนี้งานของเราเริ่มแล้วนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่มเข้ามาหน้างาน วิเชียรเฮาบันอ้วนก็มาหนึ่งสมนึกสมศรีสุขก็ขึ้นมา ช่างวุฒิบุญไทยสงฆ์ก็มา สังวานมาละ ช่างพรมาละ ทุกคนก็มาถวายแรงกันนะ โยมประภาสโยมกล้วยที่รัตนำน้ำมาถวาย เป็นน้ำดื่มสะอาดสาธุเป็นอย่างยิ่งนะ ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันพ่อประสิทธิ์ แม่สานิตขออภัยแม่สานิต หอบอาหารที่จะมาเลี้ยงคนมาแล้วนะ นี่ชอบใจกันใหญ่เลย โอ้โหนี่สั่งงานถึงถืออุปกรณ์สั่งการสั่งงาน ดูซิเป็นยังไงบ้างจากฉันข้าวอิ่มแล้วเป็นยังไง โอ้นี่ขมแมวหลบเลยเหรอ เดินประดุกไม่ใส่แมส ระยะห่างทางก็ไปหาแมสมาใส่ลูกไป หาแมสมาใส่มันประดุกนะ นี่คือหน้างานให้เห็นกัน ว่าการงานเป็นแบบนี้โอ้โหดูตัวนี้อย่างใหญ่เลยโปเบต อันนี้อย่างใหญ่เลย เบิ่มเลย รถแบบนี้มีราคาแพงนะ มีราคาสูง ที่เรามายกพระนอน900ตันนั้นโอ้โหเราใช้เครน500ราคาเครนต่อตัวนี่แพงมาก รถอะไรขึ้นมาอีก เสียงรถอะไรขึ้นมา กำลังขึ้นมา กำลังเซตพื้นที่ เป็นรายงานข่าวจากภูผาสูง <laughs> เป็นรายงานข่าวจากภูผาสูงเลยหน้างานเลยอัปเดตนะ อัปเดตนะ ให้ทุกท่านได้เห็นหน้างานเลยนะ เป็น real time เลยนะ เรียกว่าเป็น real time พูดเป็น real time เลย ทางโน้นช่างก็ไล่งานด้านโน้นก็ทำงานกัน อย่างว่องไว นี่เขาขึ้นละ อันนี้160ตัน เขาเขียนว่า160ตัน TON ไม่ต้องไปอ่านทอนนะอ่านตัน คันหนึ่งก็ขึ้นมา โอ้โหรถใครอยู่บนนี้ก็ระวังด้วย โอ้ถอยหลังขึ้นมางี้เลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถอยมีแต่ถอยหลังขึ้นมาคันนี้ก็ถอยหลังขึ้นมา เอาระบบถอยหลังขึ้นมา ควันขโมงโฉงเฉงเลย ต้องยกป้ายนี้ออก โอ้โหมาตั้งจนยาง ร้อนเลย ยกอันนี้หลบได้ไหม ยกอันนี้หลบได้ไหม ไม่งั้นต้องให้เครนก็ยกเอาให้เครนก็ยกก็ได้ ต้องยกหลบแล้วล่ะไอ้ตัวเนี้ย เหยียบหลายคันละ อันนี้เป็น อันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เพจ
ฮะ
ลอง เพจลองบีม
เพจลองเพจลอง เทสกันละเทสกันละ งานของเรา
ลองกดทับอ่ะ กันแตก
อันนี้160
เดี๋ยว
160ตัน
ถามว่าคนคุมก็ไม่รู้ แกคุยก็ยังเพ้งอย่างเดียว ถามราคาถามมาได้ยังไง ถามใหม่ลุงพอถามใหม่บอกอาจารย์เลยลุงพอแต่คนถาม รายงานอาจารย์
ดีละ อันนี้คือหน้างานจริงๆนะโยมพรก็มาดู มาช่วยกันมันมีป้ายนี้ขยับหลบหน่อย จะมีขึ้นมาอีก รถจะต้องขึ้นมาเอา อุปกรณ์ขึ้นมานะ นกยุงก็ร้องกันลั่น นกยุงก็ร้องกันลั่น อันนี้ตามภาพเลยนะเจ้าหน้าที่ ทุกคนระยะรักษาระยะห่าง แม้จะมายกกันนี่ก็ยังห่างกันไว้ก่อน ใส่แมสล้างมือด้วยเจลรักษาระยะห่าง อันนี้ตามภาพเลย หน้างานที่จะทำงานในวันนี้นะ สาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกๆท่านและผู้มีส่วนแห่งบุญอันนี้ ที่จะร่วมสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานกับอาตมาพระมหาธินาถ เป็นวิหารคล่อมพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานน้ำหนัก900 ตัน และจะบรรจุประดิษฐาน พระหยกมรกตมหามงคลมิ่งศรีภูผาสูง พระหยกมรกตองค์นี้สร้างมาเพื่อขับไล่โควิดไปจากเมืองไทย โดยตรง <laughs> จะถูกบรรจุแล้วก็สวดรัตนสูตรถวายพระหยกมรกตองค์นี้ เรียกว่า เป็นพระหยกมรกตที่จะสวดรัตนสูตรถวายท่าน ในช่วงที่จะสมโภชให้ได้มากที่สุดนะ ไม่ต้องนับจำนวนครั้งว่า100 ครั้ง 1,000 ครั้ง 10,000 ครั้งแสนครั้งไม่ต้องนับสวดมากกว่านั้นนะ อันนี้ตามภาพหน้างานเลยนะพรณรงค์ขึ้นมาแล้วนะ แต่ละคนก็ทยอยกันขึ้นมา โอนุสราพิมเสนก็มานะ ทีมภาวันอ้วนมานะ ลูกศิษย์ลูกหาก็ทยอยกัน ขึ้นมาแล้วล่ะตอนนี้นะ รถถอยแล้ว เราต้องหลบไว้ก่อน อะไรอะไรก็ต้องไม่ประมาทไว้ก่อน หนีโควิด แล้วยังไปประมาทกับอย่างอื่นก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ โอ้นี่เขาบอกกันละนะ ดูรหัสมือเขาให้ไปทางไหนดู รหัสมือเขานะ เขาเข้าใจกันได้ดี เวลาหยุดเขากำกระปั้นปึ๊กเลย ให้หยุดทางนั้นก็เหยียบเบรกปั๊บทันทีเลย เขามีรหัสมือของเขานะ นี่ ถอยขึ้นมาอย่างแรง ถอยขึ้นมาอย่างแรงก็ทำให้ยางรั่ว ไปแล้วหนึ่งเส้น ถอยขึ้นมาบนหน้าพระธาตุจอมผานี่ต้อง ถอยด้วยความเคารพจริงๆ อันนี้ไปแล้วยางหนึ่งเส้น <laughs> น่าจะรั่ว น่าจะรั่วนะถอยขึ้นมา อันนี้ตามภาพเลยนะ อันนี้คือหน้างานของเราจริงๆได้เห็นกัน นะนี่เขาจะยกอันนี้ลงละนะ โอ้โหนี่เหมือนสมอเลยนะ สมองพระกินได้สมออันนี้เอาไว้ยก ทอดสมอ แม่สานิตเอาไปทอดหน่อยสิเนี่ยสมอเนี่ยเอาไปทอดหน่อยสิก็เขาบอกว่าทอดสมอ ทอดได้เหรอเนี่ยไม่น่าได้นะ ฟันต้องหักแน่ๆถ้าทอดสมอแบบเนี้ย ตามภาพเลย เราทำงานแล้วในวันนี้ สามเณรก็ชอบเหลือเกิน เป็นผู้เบสนี่ตื่นเต้นหัวใจเต้นตึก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  หัวใจเต้นไหม โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ เอาล่ะให้การงานของเราเป็นไปด้วยเรียบร้อยและปลอดภัยทุกคนในการทำงานในวันนี้นะ ให้พุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาทุกคนให้ไม่ประมาท และทำงานด้วยดีด้วยสติ ด้วยสมาธิด้วยปัญญานะ อันนี้เขายกเหล็กตัวนี้ลงแล้ว เราต้องเอาตัวเขาช่วยเขาเองนะ อันนี้ตัวรอง แผ่นเหล็กหนาเลยเชียวละนะ นี่เป็นการสร้างการสร้างงานในวันนี้นะ ที่เราจะได้ทำงานในวันนี้ เต็มที่เลยกับงานในวันนี้นะ ก็ดูหน้างานกันไป ดูอะไรกันไปเรื่อยๆนะในวันนี้ เห็นภาพจารึกเอาไว้ 28 เมษายน พุทธศักราช 2564 วันนี้รถเครน 160 ตัน แล้วก็ 25 ตัน แล้วก็รถ 10 ล้อ รถลากอะไรพวกนี้ จะติดตั้งเครนเพื่อจะยกเหล็กไวแฟง ขึ้นสู่ ด้านบนของมหาวิหารพุทธปรินิพพาน อันนี้เป็นเวลาที่เรามาทำการทำงานกัน เป็นเวลาที่เราจะทำให้สำเร็จกันด้วยความรอบคอบ ด้วยความมีสติแล้วก็ด้วยความปลอดภัยกัน อันนี้เน้นเลยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทุกๆคน ที่มาทำงานกันในวันนี้นะ ทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะ นี่คืออัปเดตในช่วงต้นๆนี้ก่อนให้ได้เห็นภาพกัน สำหรับท่านผู้ร่วมบุญร่วมกุศลเรื่อยมาก็จะได้ชื่นใจกันว่า พระอาจารย์พาทำจริงสร้างจริง ตามจิตศรัทธาของทุกๆท่าน เพื่อจะสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จ ตอนนี้เขาก็ยกหาตำแหน่ง คนขับรถเครนก็ต้นเรามีต้นไม้เยอะมันไม่มีที่ให้ว่างเลย ของเรามีแต่ต้นไม้ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเพราะว่าเราเป็นวัดป่า รักษาต้นไม้ริมกุฏิอาตมาก็มีแต่ต้นไม้นะ หลังคาพังไม่รู้กี่เที่ยวก็ต้นไม้ก็ยังรักษาไปอยู่ <laughs> รักษาต้นไม้เอาไว้นะ นกยุงป่าตัวนี้น่าจะกกไข่ออกมากินข้าวแล้ว เขาจะวิ่งออกมากินข้าวแล้วเขาจะวิ่งกลับไปเนี่ย เพราะเขาเป็นนกยุงป่า เขาวิ่งมากินข้าวแล้วก็วิ่งกลับเข้าไปกกไข่เข้าต่อนะ นี่คือการคืองานที่ เราทำกันณเวลานี้แล้วก็เตรียมการกันณเวลานี้ เพื่อให้ รวดเร็วแล้วก็ สำเร็จประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ อันนี้เป็นเครนของวันดีพัฒนานะ วันดีพัฒนาเคยมายกให้กับเราแล้วนะ วันดีพัฒนาเนี่ยเคยมายกให้กับเราแล้วเคยใช้เครน มายกให้กับเราแล้ว รู้สึกจะยก พระพุทธรูป เข้าสู่ใจกลางพระธาตุจอมผา โอ้นกยุงร้อง เคยมาแล้วนะวันดีเคยมาแล้วนะ อะไรในตามภาพเลยที่เราทำการทำงานกันในวันนี้ เป็นงาน ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บที่ทุกคน จะได้ทำงาน ในส่วนของมหาวิหารให้สำเร็จนะ ก็ไลฟ์ท่านทั้งหลายได้เห็นกัน ถึงการทำงานกัน ทุกสัตว์ทุกส่วน ทุกวันนี้เทคโนโลยีทันสมัยเราก็จารึกเอาไว้ เป็นประวัติของการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานพระอาจารย์เองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเอาไหนทำอะไรบ้าง ถ้าอย่างนี้ดีนะพูดแล้วก็บันทึกเก็บไว้ พระอาจารย์เองก็จะได้ดูย้อนหลังเอง ต่อไปก็คงไม่ได้มาพูดอย่างนี้อีกบ่อยๆตอนนี้ก็พูดได้อยู่อะไรได้อยู่ก็ สะดวกพูดอยู่ก็ทำให้สำเร็จ อันนี้ก็ยกอีกแล้วอีกแผ่นหนึ่งนะ เอาไปวางรอง ในจุดต่างๆนะ อันนี้คือความสำเร็จและความดี เป็นการทำเพื่อบุญเพื่อกุศลทั้งนั้นเลย เป็นการทำเกี่ยวกับงานวัดงานวานะ ซึ่งวันนี้ก็แน่นอนว่าถ้าเราตั้งเครนเสร็จแล้ว เราคงจะต้องทำงานแล้วก็ยก อะไรต่อมีอะไรให้สำเร็จประโยชน์ลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน กสาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกคน หลายท่านได้ถวายปูนคิวหนึ่ง 2,517 บาท บางท่านก็ถวายเผื่อๆมา เพื่อจะร่วมเทในวันที่2พฤษภาคมเราจะ เร่งให้ทันแต่ว่ามีฟ้ามีฝนเหมือนกันเขา กรมอุตุบอกว่าเป็นพายุเข้าในช่วงนี้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าฝนฟ้าไม่ตกหรือว่าตกแล้วหยุดเราก็ทำงานต่อของเราไปได้ไม่หยุดเหมือนกันนะ นี่คือ หน้างาน และการงานของเราณ เวลานี้ณ ช่วงนี้เป็นเรียลไทม์ ก็สาธุทุกท่านแล้วก็จะได้อัปเดตให้ได้เห็นหน้างานในช่วงต่อไปขอเจริญพร
มึงดำหน้ามึงไม่มึง